สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มีสาระดีๆนะครับผมมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะ นัดไปเจอข้อความหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะ สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะครับผมหรือในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า grape seed extract เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับผมที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับผมตัวนี้จะอุดมไปด้วยสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า OPCs ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Oligomeric Proanthocyanidin ตัวนี้นะครับผมมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึง ยี่สิบ เท่า แล้วก็มากกว่าวิตามิน E ถึง ห้าสิบ เท่าเลยนะครับคือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระครับผมบำรุงผิวพรรณบำรุงระบบไหลเวียนโลหิตครับผมบำรุงสายตาด้วย พร้อมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงสารสกัดจากเมล็ดองุ่นแล้วเราจะไปหาทานได้ยังไงล่ะ คือเราต้องไปกัดเมล็ดองุ่นกินเลยไหม ก็คงจะไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับผม เราสามารถหาสารสกัดจากเมล็ดองุ่นได้นะครับผม จากพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ พวกอาหารเสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเม็ดหรือว่าแบบผงนะ ก็สามารถหามาทานกันได้นะครับ ทุกคน ได้ความรู้ดีๆอย่างนี้นะครับผมอย่าลืมไปหาทานสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะครับ ลองตรวจดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนมีสารสกัดเมล็ดองุ่นด้วยนะครับผมเราจะได้ดูแลร่างกายเราอย่างเต็มที่นะครับแล้วเจอกันกับสาระรอบหน้านะครับ